จากตัวละครที่พวกเราได้เห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าน้องคนหนึ่งเนี่ยจมอยู่ในกองทุกข์ตลอดเวลาเรียกจะว่า ทุกๆนาทีเลยเนี่ยไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่คิดที่จะล้างแค้นให้กับคุณแม่นะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยพระอาจารย์อยากจะให้พวกเราได้เห็นว่าเวลาเราทุกข์เวลาเราโกรธเวลาเราแค้นเนี่ยสิ่งที่ที่เราได้รับอันดับที่หนึ่งนะก็คือใจเรานั้นเป็นทุกข์ซะเอง นะ อย่างที่สองอยากจะบอกพวกเราว่าวันนี้ต่อให้เราจะเกลียดจะชิงชัง อีกฝ่ายมันจะผิดจะแย่ขนาดไหนเองก็ตามเนี่ยพระอาจารย์อยากจะให้พวกเราได้ปล่อยวางสิ่งที่สามารถแก้นะแล้วก็ทุเลาความแค้นความโกรธที่อยู่ในใจเนี่ยจากการที่เราจะหมกมุ่นกับการทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพระอาจารย์ว่าเราเราน่าจะกลับใจแล้วก็กลับมาทำดีให้คุณแม่ดีกว่า เพราะถ้าแบบคุณแม่วันนี้สมมติหันลงอมองลงมาจากสวรรค์เนาะแล้วก็เห็นลูกอันเป็นที่รักของตนเนี่ยกำลังทุกข์ใจแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับการแก้แค้นอยู่ตลอดเวลา สู้เราทำความดีนะแล้วก็ตั้งหน้าที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขพระอาจารย์เชื่อแน่ว่า จากที่คุณแม่อาจจะจากไปพร้อมกับความทุกข์ท่านอาจจะมีความสุขแล้วก็ยิ้มกลับลงมาได้หากวันนี้เนี่ยเรามัวแต่ไปคิดที่จะชิงชังแล้วก็เครียดแค้นพระอาจารย์เชื่อแน่ว่าชีวิตเราก็อาจจะไม่สามารถเดินต่อไปได้นะเพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งหนึ่งก็อยากให้พวกเราได้ ตั้งสติปล่อยวางแล้วก็หาความสงบให้กับจิตใจแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติคือกฎแห่งกรรมนั่นเอง